6สุดยอดเทคนิคใช้ชีวิตให้สุขกายสบายใจ เชื่อว่านะครับหลายคนก็คงจะเป็นเป้าหมายของตัวเองนะครับว่าจะใช้ชีวิตยังไงนะให้ตัวเองนั้นมีความสุขกายสบายใจนะครับเพราะว่าในชีวิตที่ต้องเจอปัญหามาหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะครับเรื่องการทำงานเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวบางคนนั้นก็เครียดมากนะครับบางครั้งเครียดจนเกินไปก็เกิดผลเสียต่อร่างกายนะต่อสุขภาพไม่ว่าจะสุขภาพกายสุขภาพจิตนั่นเองครับ แล้วเราจะมีวิธีในการ ดูแลตัวเองยังไงให้ตัวเองนั้นมีความสุขกายสบายใจนะครับก็ถือว่าเป็นวิธีการแบบง่ายๆที่บางทีเนี่ยเราก็คาดไม่ถึงนะครับถ้าเรารู้จักการดูแลตัวเองให้มีความสุขให้มีความสบายนะครับก็จะทำให้ชีวิตในทุกๆวันเนี่ยมีความสุข ได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่า6สุดยอดเทคนิค ใช้ชีวิตให้สุขกายสบายใจนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกเลยครับข้อแรกเนี่ยสำคัญเลยเพราะว่าเรากินอาหารในทุกวันนะครับถ้าเราเลือกรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์อาหารจังฟู้ดอาหารมันนะครับก็จะทำให้สุขภาพเรานั้นไม่ดีนะหรือว่าเรารับประทานมากเกินไปเพราะฉะนั้นนะครับวิธีการง่ายๆนะครับก็คือเราต้องเลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ดีต่อสุขภาพนะครับถ้าเราเลือกอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงนะแล้วก็ช่วยให้จิตใจนั้น เข้มแข็งสบายใจมีความสุขด้วยเพราะฉะนั้นแล้วการเลือกรับประทานอาหารที่ดีเนี่ยก็ต้องควบคุมมีสตินะครับในการที่จะเลือกรับประทานไม่ใช่ว่ารับประทานอร่อยอย่างเดียวนะต้องดูในเรื่องของปริมาณนะครับแล้วก็อาหารประเภทไหนเช่นต้องกินผักผลไม้นะครับดื่มน้ำเปล่าแบบนี้หลีกเลี่ยงพวกน้ำหวานน้ำอัดลมชากาแฟต่างๆนะดื่มน้ำเปล่านะครับแล้วก็รับประทานผักผลไม้นะครับแทนการรับประทานพวกเนื้อสัตว์แล้วก็หลีกเลี่ยงพวกอาหารมันนะที่เป็นไขมันที่ไม่ดีนะครับหลีกเลี่ยงการรับประทานพวกของหวานเกินไปนะครับหรือว่ารับประทานพวกเนื้อสัตว์ติดมันต่างๆของทอดพูดง่ายถ้าเรามีสตินะครับก็จะทำให้เรารับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ร่างกายแข็งแรงจะมีความสุขกายนะครับลองนึกภาพนะครับถ้าเราอ้วนอย่างเงี้ยก็หายใจไม่ค่อยสะดวกและจะนอนก็หายใจลำบากนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเอง ให้ มีชีวิตที่สุขกายสบายใจนั้นสิ่งแรกก็คือต้องมีสติในการที่จะรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ผักผลไม้ดื่มน้ำเปล่าหลีกเลี่ยงอาหารมันอาหารทอด พวกเนื้อสัตว์ต่างๆให้ลดปริมาณลงให้น้อยๆหรือไม่รับประทานเลยก็ดีนะครับหรือว่าเลือกรับประทาน หลีกเลี่ยงการรับประทานพวกของหวานชากาแฟนมต่างๆที่มีรสหวานจัดแบบนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงไปนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแรกเลยนะการใช้ชีวิตให้มีความสุขกายสบายใจนั้นข้อนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่มีความสำคัญข้อหนึ่งเลยแต่หลายคนก็มองข้ามไปนะครับ ข้อต่อมาครับ ข้อ2นะครับก็คือ เมื่อเรารับประทานอาหารที่ดีแล้วนะครับข้อต่อมาก็คือเราต้องออกกำลังกายด้วยการออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอให้ได้วันละ30นาทีนะครับก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่จะช่วยทำให้คุณนั้นขับเหงื่อขับสารพิษ ขับสิ่งต่างๆออกมาทางเหงื่อนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกไม่อึดอัดเพราะว่าเราออกแรงออกกำลังนะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามทีครับวิ่ง ปั่นจักรยานนะครับเล่นบาสเกตบอลเตะฟุตบอลเล่นโยคะ เต้นต่างๆนั้นก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะออกกำลังกายได้นะเพราะว่าการออกกำลังกายที่ต้องเล่นกีฬาหลายๆคนเนี่ยเราก็จะต้องมีการ เจอหรือนัดหมายนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของ การออกกำลังกายคนเดียวเนี่ยก็ง่ายหน่อยว่ายน้ำวิ่งปั่นจักรยานอะไรแบบนี้หรือเล่นโยคะก็ตามทีนะซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยแหละก็จะเป็นตัวที่ทำให้เรานั้นมีสุขภาพกายที่ดีก็นำไปสู่ความสดชื่นด้วยนั่นเองนะครับ ข้อต่อมาครับข้อ3เมื่อออกกำลังกายนะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะก็คือการนอนหลับให้เพียงพอหลับให้สนิทหลับให้ได้วันละประมาณ8ชั่วโมงนะครับแล้วก็พยายามนอนให้เป็นเวลาก็แนะนำว่าจัดห้องนอนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเตียงหมอนก็ให้สะอาดนะครับแล้วก็ สะดวกสบายให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็นอนหลับสนิทแบบเนี้ยก็จะมีส่วนช่วยให้ร่างกายเราที่เจอสิ่งต่างๆมาตลอดทั้งวันเนี่ยได้พักผ่อนแล้วก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าได้แบบไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวถ้าเรานอนหลับสนิทพักผ่อนนะถ้าเราไม่ค่อยพักผ่อนเนี่ยเราก็จะโทรมนะครับ ต่อมาครับข้อ4จะเป็นเรื่องของสบายใจกันบ้างละครับคนที่จะสบายใจเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากการที่อยู่ในสังคมที่ดีนะเชื่อไหมถ้าเราไปเจอคนที่ไม่ดีเนี่ยเราทำให้อยู่ในสังคมที่ไม่ดีนะครับก็จะทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์เลยแค่เราไปเจอคนดีๆสักคนหนึ่งที่เขามีพลังบวกไว้ใจได้มีจิตใจดีนะครับสนับสนุนมีความเป็นมิตรเพียงเท่านี้เองก็ทำให้เรารู้สึกดีได้อย่างไม่น่าเชื่อแต่ถ้าไปเจอคนไม่ดีคิดในแง่ลบพูดจาไม่ดี มาแกล้งอะไรต่างๆก็ทำให้เกิดความเครียดได้เพราะฉะนั้นแล้วการที่เลือกสังคมที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดีนั้นก็จะทำให้เรามีความสุขกายสบายใจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปเจอคนที่คิดไม่ดีพูดไม่ดีพยายามแกล้งเราก็เอาตัวห่างๆเข้าไว้นะพยายามหลีกเลี่ยงคนเหล่านั้นไปนะครับไปเจอคนที่คิดดีพูดดีทำดีนะครับแล้วก็หวังดีกับเรานะใครที่คิดไม่ดีพูดไม่ดีก็พยายามห่างๆแล้วก็หลีกเลี่ยงการไปพูดคุยหรือสร้างความสัมพันธ์ต่างๆนั่นนะครับก็จะทำให้เรานั้นมีความสบายใจได้แล้วนั่นเองนะครับ ข้อ 5 ครับ ถึงเราจะเจอปัญหามานะครับแต่วิธีหนึ่งที่จะทำให้เราสงบจิตสงบใจไม่คิดฟุ้งซ่านนะครับมีสติก็คือการฝึกสมาธินะ ถ้าหากเรานั่งสมาธิแล้วหายใจเข้าหายใจออกนะครับกำหนดจิตให้จิตอยู่นิ่งนะเพียงเท่านี้เองนะครับถ้าฝึกได้ทุกวันวันละประมาณสัก30นาทีนะก็จะทำให้เรานั้นนิ่งสงบแล้วก็หลับสนิทนะครับเพราะว่าอะไรครับความเครียดเนี่ยบางทีก็ทำให้มีผลต่อสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นการฝึกสมาธิการจัดการกับความเครียดเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งบางคนเนี่ย คิดถึงอดีตนะครับที่ขมขื่นหรือบางคนคิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงก็ทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกเป็นทุกข์มากๆแล้วเพราะฉะนั้นแล้ววิธีหนึ่งที่จะกำหนดจิตให้สงบก็คือการนั่งสมาธินะครับคำว่านั่งสมาธิในที่นี้อาจจะไม่ต้องไปอ้างอิงเกี่ยวกับพวกพุทธศาสนาก็ได้นะเป็นการฝึกสมาธินะครับอาจจะนอนจะนั่งหรืออะไรก็กำหนดลมหายใจนะครับให้เข้าลึกๆหายใจเข้าออกลึกๆนะแล้วก็กำหนดลมหายใจให้อยู่ในตำแหน่งการหายใจก็ได้นะคือกำหนดจิตให้อยู่นิ่งนั่นแหละนะเป็นวิธีแบบง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดจะไปฝึกในรูปแบบต่างๆก็มีนะซึ่งลองเรียนรู้ดูมีประโยชน์มากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรากำหนดจิตให้สงบได้เนี่ยร่างกายต่างๆก็จะคลายนะครับแล้วก็จะทำให้รู้สึกสบายใจนั่นแหละเมื่อจิตนิ่งนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถือว่าเป็นข้อหนึ่งที่น่าสนใจถ้าเกิดเราสามารถที่จะทำได้นะเริ่มต้นอาจจะวันละ5นาที10นาทีจนไป30นาทีหรือ1ชั่วโมงนะครับเพราะว่าแรกๆเนี่ยอาจจะจิตไม่สงบเพราะว่าเราคิดนู่นคิดนี่ตลอดถ้าเราสามารถ เขาเรียกว่าอะไรสยบสงบลงได้ให้จิตอยู่นิ่งได้ก็จะทำให้เรานั้นนิ่งขึ้นแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายสบายใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ คราวนี้มาถึงข้อสุดท้ายและข้อที่6นะครับ ข้อที่6แล้วก็คือความสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับ เมื่อกี้มีข้ออะไรบ้างนะข้อแรกก็คือรับประทานอาหารอร่อยรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครับออกกำลังกายนะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ให้อยู่ร่วมกับสังคมและคนที่ดีนะหลีกเลี่ยงคนไม่ดีข้อ5ก็คือให้ฝึกสมาธิขจัดความเครียดส่วนข้อ6ก็ถือว่าเป็นข้อที่มีความสำคัญข้อหนึ่งเลยครับ บางทีเราก็ไม่รู้ตัวว่าสุขภาพเราตอนนี้มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ต้องหมั่นตรวจสุขภาพ ดูแลรักษาร่างกายนะครับตรวจสุขภาพเป็นประจำในทุก6เดือนหรือ1ปีนะครับ ถ้าเป็นสุขภาพฟันเนี่ยก็ต้องตรวจในทุก6เดือนแต่ถ้าเป็นสุขภาพร่างกายตรวจเลือดตรวจอวัยวะต่างๆก็ตรวจทุกๆปีอย่างน้อย1ครั้งนะครับเพื่อให้รู้ว่าเราอาจจะมีโรคอะไรหรือเปล่าหรือเป็นโรคร้ายอะไรไหมจะได้รีบแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆนะข้อนี้จะทำให้เรามีความสุขกาย นะเมื่อเรารู้จะได้รีบแก้ไขแล้วก็ทำให้สุขใจตามมาด้วยนั่นเองครับจะเห็นว่า6วิธีเนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นวิธีที่ยากฟังดูเหมือนง่ายนะแต่เชื่อไหมครับว่าหลายคนก็ทำไม่ได้นะครับอย่างข้อการกินเนี่ยเจออะไรอร่อยก็กินไปหมดไม่สามารถที่จะควบคุมเพื่อทำให้ตัวเองนั้นเลือกรับประทานเฉพาะอาหารที่มีประโยชน์ในปริมาณที่พอเหมาะได้นะครับหรือบางคนบอกว่าออกกำลังกายง่ายนิดเดียวนะแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เคยแบ่งเวลาในการออกกำลังกายกับตัวเองเลยเพราะว่าต้องเจองานอยู่ดึกๆอะไรแบบนี้หรือเจอรถติดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทั้งหมดทั้ง6ข้อนี้ก็ถือว่าเป็น6ข้อที่ดีที่ลองนำไปใช้ดูนะก็จะทำให้เป็น6สุดยอดเทคนิค ใช้ชีวิตให้สุขกายสบายใจอย่างแท้จริงเลยทีเดียวเชียวละครับลองนำไปใช้กันดูนะครับถ้าได้ผลยังไงก็มาเล่าให้ฟังหรือมีข้อไหนที่คิดว่าทำแล้วให้มีความสุขกายสบายใจนะครับก็มาเล่าแชร์กันได้ครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ6สุดยอดเทคนิคใช้ชีวิตให้สุขกายสบายใจ